สะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมบูชาธรรมบูชาอาพุทธบูชาผู้ข้าขออาราธนาสาธุสาธุ อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งครูบาใหญ่ก็ดีอาพร้อมทั้งอาจารย์ไข่ก็ดีอาพร้อมทั้งหลวงปู่ก็ดีอาถ้าว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ขาเองเฮ็ดหยังลงไป อาถ้าว่าลูกเต้าเหล่าหลานอาเพิ่นได้ มาเยี่ยมยามถามข่าวมาฮอดมาถึง อาทีนี้ก็ขอให้คุณครูบาอาจารย์ก็ดีนำมาปกปักรักษาให้ได้รับรู้รับทราบเด้อว่าลูกเต้าเหล่าหลาน อาเพิ่นก็บ่เคยถิ่มเคยปะละไปมาหากันอยู่ตลอดเวลา อามีหยังก็ให้มาเยี่ยมยามถามข่าวกัน อาที่เพิ่นมามื้อนี้ก็คือ อาเพิ่นตั้งอกตั้งใจ อยากมาเว้ามาคุย อยากมาเว้ามาจากันเบิ่ง อาว่ามีสิ่งใดที่มันดิบๆดีๆสิมาฝากมาตอนลูกเต้าเหล่าหลาน อาก็ขอให้คุณครูบาอาจารย์ก็ดี อาจงนำมาปกปักรักษาดูแลเพิ่นเด้ อาบ่ว่าแต่สิเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้คุณครูบาอาจารย์นำปกปักรักษาดูแลลูกเต้าเหล่าหลาน อาสิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีก็ขอให้คุณครูบาอาจารย์ได้พาเพิ่นหลบหลีกออก อาสิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในบ้านในเฮือนหรือว่ามาอยู่ในเลือดเนื้อร่างกายของเพิ่น อาให้เพิ่นมีแต่โชคแต่ชัยอาไปทำมาหากินเฮ็ดหยังลงไปบ่พอได้ก็ขอให้เพิ่นได้เฮ็ดสิ่งใดที่บ่พอดีก็ขอให้เพิ่นดีอาขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญให้เพิ่นได้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจังไรเอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในเลือดเนื้อร่างกายของเพิ่นให้เจริญเจริญเด้อบัดนี้คุณครูบาอาจารย์ก็ดี
สาธุครับสาธุ
อาถ้าว่าลูกเต้าเหล่าหลานได้ย่างก้าวเข้ามาในบ้านในเฮือนหรือว่าอยู่ในหิ้งในหอ อาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดีอาจงมา อาได้รับรู้รับทราบได้ว่าลูกเต้าเหล่าหลานได้มาฮอดมาถึงมาเยี่ยมยามถามข่าวอาอย่าถือโทษโกรธเคืองเพิ่น อาบ่ ให้มีแต่โชคแต่ชัยเด้อบัดนี้ทำมาหากินก็อย่าให้ขาดให้เขินเด้อทางด้านทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมา อาให้เจริญเจริญเฮ็ดหยังลงไปก็อย่าให้น้อยหน้าต่ำตาคน อานำซอยเหลือเพิ่นให้เพิ่นได้มีชื่อมีเสียงโด่งดังเด้อคุณครูบาอาจารย์ อาให้จะรวยรวยสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ เอ๊ะ มันคือบ่ขึ้นไฟนี่หว่า เบิ่งเสียงก่อนแป๊บหนึ่ง
สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมบูชาธรรมบูชาอาพุทธบูชาผู้ข้าขออาราธนาสาธุสาธุ
โอเคอยู่ อ่ะ
อันมามื้อนี้มาจั่งใดแหน่ว่า
ครับ
ครับผม
ว่าอยากมาขอโชค
ขอแนวทาง
ขอลาภขอแนวทางนำครับ
เลขงวดนี้
ครับผม
ครับผม
งวดสิฮอดงวด
งวดนี้
สอง
สิถึงเนาะ
ครับ
พฤษภาคม
ครับ
อ่าที่สองพฤษภาพ่อเองอ่างวดสิฮอด
ครับ
พ่อบอกว่าเฮ็ดจั่งใดอ่ามีเก้ามาอีก
เก้า
เก้ามาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าเพราะว่าตามมานิมิตคำขวัญตัวนี้พ่อบ่ได้ออกไปเฮ็ดท่านได้ไปทำพิธีเด้
อืม ครับ
ครับ
อ่าคือว่าเพิ่นมานิมิตคำขวัญว่างวดเนี่ยเฮ็ดจั่งใดเก้ามาอีก
เก้ามาอีก
อ่า เก้าปีนี้มาทั้งปี
อืม ครับ
เพิ่นบอกว่าจั่งซั้นเด้อ
ครับ
เออแต่เพิ่นบอกว่าก็ถามเพิ่นว่าเก้าหยังครูบาอาจารย์ก็ดีเออพร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะที่ลูกศิษย์ลูกหาที่ผู้ข้าเองได้อ่ามาเข้านิมิตคำฝันมันสิเป็นเก้าหยัง
ครับ
เพิ่นก็ยังบ่ทันบอกว่าบ่ทันมั่นใจเพิ่นเลยบอกว่าเอาไว้สักก่อนเก้านะอ่าเก้ามาแท้
อืม ให้เก้ามาก่อนตัวหนึ่ง
อ่าแต่เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดจั่งใดถ้าผู้ใดบ่ซื้อตัวนี้บ่ได้เงินเพิ่นก็ว่าจั่งซั้น
ครับ ครับ
เออในนิมิตคำขวัญ
ครับผม
อืม
เอออ่าคือว่าพ่อเองแล้วก็บ่ได้ว่ามั่นใจบ่ได้ว่าเออให้ขายนั่นขายนี่ซื้อคือเขาเดะ
ครับ
ครับผม
เออคือว่าเราเฮ็ดไปอ่าญาติพี่น้องเรามีเท่าใดก็เล่นกันไปตามเรามี
อืม
เอออย่าไปเป็นหนี้เป็นสินเขา
ครับ
อ่าคือของจั่งซี้มันก็บ่สามารถแนมเห็นได้เพราะคนใด
อืม
ครับผม
เออนอกจากว่าบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์อ่าผู้ใดเฮ็ดผู้ใดถือผู้ใดปฏิบัติอ่าถ้าหากว่าบุญบารมีเรายังหลงเหลืออยู่มันก็คงสิได้
ครับ
ครับผม
เด้อ
ครับ
ครับ
เออเพราะว่าเพิ่นว่ามีเก้าเฮ็ดจั่งใดก็เก้ามาเก้ามาแน่นอน
อืม
อืม
เอาจั่งซี้งวดเนี่ยพ่อก็บ่ทันว่า
ครับ
ครับ
มั่นใจบ่ทันว่าฟันธงให้หมู่เจ้าเดะ
ครับ
อืม
คือว่าพ่อเองจารย์แมวเองเนี่ยไปหม้องใดคือกันบ่เคยว่าฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์คือเขา
ครับ
ครับ
เออคือเลขอยู่นี่มันก็บ่หลายคือมันมีแต่ล่างกับบนอ่าคือว่าเลขเราบ่ได้ไปเป็นเลขคำนวณเออบ่ได้ไปเป็นเลขนั้นมาบวกเลขนี้
ครับ
คือนั่งขอนำเพิ่นอย่างเดียวเออปฏิบัติขอเพิ่น
อืม ครับ
เออเพิ่นให้ตัวใดเราก็คงสิเห็นตัวนั้น
ครับ
เด้อเออถ้าได้มันก็ยังหลายมื้ออยู่ดอกเอาให้พ่อเบิ่งคักๆเอาสิเอาให้หมู่เจ้าได้ถูกเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
เดี๋ยวนี้บรรดาอาจารย์ทั้งหลายก็ฮบร่อยแหลไปหลายแล้วล่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เออนี่ล่ะพ่อจั่งพยายามเฮ็ดหยังเราก็อย่าไปมั่นใจมันทุกงวดหลาย
ค่ะ
ครับ
อ้ายบ่แม่นว่าสิไปฟันธงให้เขาทุกงวดทุกงวด
อืม
เออให้มันผิดแหน่ถูกแหน่ มันจั่งสิอยู่กันได้
ครับ
อืม อย่าไปถึงขั้นว่า เออ ทางใดรู้จักก็โทรมาสิให้สิปล่อย มั่นใจเท่านั้นเท่านี้ พ่อบ่เฮ็ดคือเขา
อืม
มีเท่าใดเราก็ซื้อไป เออ มีห้าร้อยก็จ่งไว้แหน่จักสองร้อย
ครับ
เออ ซื้อหมดแล้วลูกเต้าเหล่าหลานบ่ได้กินได้อยากมันก็เป็นทุกข์ตั่ว
ครับ
แม่นบ่
ค่ะ
เออ เพราะว่าคนเราเนี่ย มันสิเก่งส่ำใดมันก็บ่แน่นอนของจั่งซี้มันเป็นเลข
อืม
อ่า เป็นเป็นลาภลอย เออ นอกจากว่าเราสิบุญบารมีเรามันค้ำอีหลี
ครับ
อ่า สิได้เงินได้ทองเพิ่นอีหลีมันจั่งค่อยได้
ครับ
อืม
นะ มันบ่แม่นว่า เออ ไปนั่งลงปั๊บก็สิได้โลด เออ ไปย่างสากอุ้มก็เห็นเลขมันเป็นไปบ่ได้ดอก
ครับ
เออ มันบ่มีผู้ใดสิไปนิมิตเห็นบรรลุถึงขั้นนั้น
ครับ
เออ ขนาดเพิ่นฉันข้าวเวลาเดียวเกจิเพิ่นอย่างดังเพิ่นก็ยังบ่ทันได้บรรลุได้ถึงขั้นนั้น
ครับ
เนี่ยพ่ออยู่จั่งซี้พ่อพยายามนั่งคิดเบิ่ง เพราะความอยากได้นั่งตั้งแต่สองทุ่มฮอดตีหนึ่งก็มี จนหลับกับหม้องก็มี
อืม
เออ พ่อก็ยังว่าพ่อบ่ทันได้เห็นหยัง ยังเฮ็ดหยังบ่ทันได้อยู่ แต่ส่ำนี้ก็ได้ เพียกินแล้วนอนขากายห้างเบิ่งโทรทัศน์คือเขาเฮ็ดจั่งใด
ครับ
อืม อิหยังมันก็บ่เกิดดอก
อืม
บุญบารมีของเรา คือว่าพ่อเองก็บ่ได้ว่าสิไปกระตือรือร้นเดะ
ครับ
เออ บ่ได้ว่าสิไปกระตือรือร้นอุกเอิกว่าสร้างนั่นสร้างนี่สร้างอิหยังคือเขา ตัวนี้ก็บ่ได้เว้าใส่ร้ายไผเนาะ
ครับ
เออ ถือว่าเพิ่นมีเฮ็ดมีสร้างก็ให้เพิ่นเฮ็ดไป
ครับ
เออ ก็ภูมิใจนำเพิ่นนั่นนะ เออ บรรดาอาจารย์ทางอื่นภูมิใจนำเพิ่น เพิ่นเฮ็ดได้ก็ถือว่าเพิ่นดีนั่นนะ อืม พ่อก็ถือว่าพ่อก็อยู่ไปส่ำนี้
ครับผม
ครับ
เออ เพราะว่าธรรมของพ่อเนี่ยมันเป็นธรรมเทวดา เป็นธรรมพระพุทธเจ้า
อืม
ครับ
เออเฮ็ดหยังเราก็ใช้แต่วิชาเอา
ครับผม
บ่ว่าแต่สิไปรักษาคนป่วย
ครับ
เออ คนเจ็บคนไข้จั่งซี้ เราก็ใช้แต่วิชาเอา
อืม
อืม คือว่าถึงปีถึงเดือนก็บ่ได้สิไปจัดการมีงานไหว้ครูไหว้หยังสวมหัวสวมหยังคือเพิ่น
ครับ
เออ ถึงปีเดือนเราก็สิทำพิธีแต่ง เอ่อ นิมนต์แต่ครูบาอาจารย์เจ้าของมาทำพิธีสวดยัดเข้าในห้องในหิ้งในหอเราเนี่ยนะ
อืม
ครับ
เออ เป็นจั่งซั้น แล้วก็บ่ได้ว่าสิไป ลูกศิษย์ลูกหามาหาเฮ็ดหยังไปก็บ่ได้ว่าสิไป โอ้ โอ้อวดว่าจั่งซั้นจั่งซี้คือเขา ผู้ใดเพิ่นเอาไปก็เพิ่นก็พอจะหน้ามือก็เป็นหลังมือก็หลายอยู่
อืม
ครับ
อืม บ่มีลูกมีเต้าก็มาขอก็ได้ไปนำเพิ่นก็แซว
อืม
เออ ผู้บ่มีรถมีเรือผู้ไปสอบสิเป็นเจ้าเป็นนายก็มานี่ก็ได้ไปหมดแทบซุรายอยู่เดะ
ค่ะ
ครับ
เออ เป็นจั่งซั้น แต่ว่าเลขงวดนี้ พ่ออยากซอยอยากซอย
อืม
อยากซอยจุหมู่เจ้าอยู่
ครับ
เอออยากบ่อยากให้ว่าการงานมันบ่ก้าวหน้าเดะพ่ออยากให้ก้าวหน้า
อืม ครับ
เอออยากให้ได้ให้ดีอ่าเพิ่นไปมีกินมีใช้พ่อเองก็ภูมิใจนำ
อืม
เออทีนี้มันเป็นจั่งใดคันเว้าง่ายๆก็คือจั่งหลักกิโลคือกัน
ครับ
อย่าอยากไปซอย
ครับ
อยากซอยล่ะแต่ว่ามันหาลางเที่ยไป
อืม
มันก็มีบางคนน่ะคือจั่งเพิ่นจั่งใดล่ะ
อืม
เออพ่อก็บ่อยากไปคู่คีปานใด
ครับ
อืม
เออก็เลยไปเฮ็ดแหน่ให้ถูกแหน่ผิดไปแหน่เอออยากลองเบิ่งว่าครูบาอาจารย์ใดเพิ่นสิสำเร็จ
ครับ
เออไปทางนี้จักสองงวดสามงวดซ้อนๆแต่ละเที่ยวจั่งซี้
ครับ
อืม
เออก็คืออย่างเที่ยวก่อนนั้นคือกันอยากให้ทางนั้นได้อยากให้เพิ่นดังขึ้นไปอีก
อืม
แต่มันก็บ่มีคนโทรมาซะล่ะ
ครับ
อืม
คันสิให้โทรไปบอกก็สิว่าเรานี่มันจั่งใดล่ะ
ครับ
เออเก่งเกินไปก็บ่ดี
อืม
พ่อก็อยู่ไปเพิ่นน่ะ
อืม
ตกกับเลขล่างน่ะ
อืม
บางหนึ่งมันออกหยังเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าบ่
มันมันออกเก้าเจ็ดบ่
แม่นครับ
เออเพิ่นว่างวดเนี่ยผู้ใดซื้อเจ็ดเก้าได้เงิน
อืม
เออแต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าล่าง
อืม
เพิ่นบอกเท่านั้น
ครับ
ครับ
เว้าแล้วเพิ่นก็ย่างยิ้ม
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวเก่า
เออย่างยิ้มว่าเพิ่นย่างอ้อมอยู่นี่ล่ะ
ครับ
อีหลีเพิ่นว่า
มาตัวเก่าอีหลีบ่
อืม
บัดนี้พอ
มันสิมาตัวเก่าตินี่เนาะ
แม่น
พ่อเองก็เลยว่าเอ๊ะเก้าอิหยังจั่งสิมาหมดปีสี่ซาวแท้
ครับ อืม
เอาบ่เห็นบ่ตั้งแต่งวดนี้มันก็ยังมาทั้งล่างทั้งบน
ครับ
ดีแล้วเขาบ่ออกตัวเดียวทั้งล่างทั้งบนว่าซั่น
อืม ๆ
อืม
เออมันเอามาเปลี่ยนเป็นแปดซื่อๆตัวเพิ่นว่า
ครับ
เออนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าพ่อก็มั่นใจอยู่เพราะว่านั่ง
เก้า เจ็ดเจ็ดเก้า
เออ
ประมาณนี้เนาะ
บ้านนี้พอดียายเราก็งวดนี้เราก็ฝันคือกัน
ครับ
ฝันว่าได้ไปบ้านเก่าๆอีกเออเราก็ว่าจั่งใดก็มาเก่ามาอีก
อืม
ครับ
เออระวังซั่น
จั่งใดก็เก้ามาอีก เดี๋ยวหาตัว หาตัวใดใส่ก็ได้
แต่ว่าเสียเดี๋ยวงวดเนี่ยก็ได้ไปทำพิธีเที่ยวนี้
ครับ
เออเดี๋ยวพ่อสิพยายามเอาให้
ครับ
เอาให้ได้เลย
ครับ
อืม
เออให้ได้เฮกันแน่
ครับ
ได้อยู่ดอกหม้องหันจั่งใดก็ได้
อืม
เพราะว่าหม้องมันมาเข้าฝันเพิ่นอยู่ผู้เพิ่นพาไปนะ
ครับ
เออเราเราเราฮ้อนอยากไปอยู่เดะ
อืม
มาเข้าฝันเพิ่นแต่ว่าหม้องภูดินเนี่ยงวดวังหนึ่งเขาไปทำพิธีอยู่เดะ
ครับ
เขาไปทำพิธีบวงสรวงเมื่อเลขสิออกเขาก็มาถือ
อืม
อืม
ถือ แต่ว่าบ่บ่หาญโทรมาหาพ่อ
ครับ
มันตั๋วแล้วก็บ่หาญโทรมาคันแม่นสิไปเอามันก็ได้อยู่ดอก
ครับ
อืมไปเขาก็เคารพนับถือดีอยู่เขาก็บ่หวงดอก
อืม
ผู้ใหญ่ผู้หยังเขาก็อยากให้ไปอยู่
ครับ อ่ะ เดี๋ยวสรุปตัวนี้แหละเนาะ
ครับผมนะครับ
สรุปว่าเลขก็ประมาณ
งวดนี้เฮ็ดจั่งใดก็มีเก้า
ครับ มีเก้า แล้วก็อย่าลืม
แต่ว่าบ่เว้าคือหมู่เดะ
ครับ
บ่บ่เว้าคือหมู่
ครับ
อันอย่าสู่ไปว่าซื้ออะไรก็ได้ให้มีเก้าบ่ว่าดอก
ครับ
อืม
แต่บอกแต่ว่างวดนี้เก้ามา
อืมต่อมา
เก้า
เก้ามา
มักเก้า
ครับผม
มาแท้
อ่ะก็สรุปว่า
แต่ว่าอีกสองตัวเอาไว้
มีเก้า
มื้อนั้น
เป็นเลขวิ่งบ่
ครับ
ยก
เอาไว้มื้อนั้นล่ะเนาะ
เล่นก็ได้
เอาไว้มื้อนั้นเดี๋ยวสิเปิดเผยอีกเทื่อหนึ่ง
เล่นเลขวิ่งเนี่ยมันมัน
เมื่อนั้นคือวันที่
วันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
เออ ยี่สิบสาม
ทุนเรามันน้อยมันเล่นมัน
แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับโลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม